สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมเคล็ดลับการปลูกบอนสีอย่างไรให้เขาแตกหน่อเร็ว เมื่อเขาแตกหน่อเร็วเขาก็จะมีใบที่เยอะ แล้วเขาก็จะกัดสีสวยด้วยค่ะ นี่คือบอนสีที่เราปลูกไว้ค่ะ เขาจะแตกหน่อเร็วมากเลยค่ะ ต้นนี้คือบอนสีนางไหมที่เราใช้หัวปลูกค่ะ เขาแตกหน่อเร็วและแตกหลอดออกมาอย่างสมบูรณ์มากเลยค่ะ นี่คือหัวของเขาค่ะ กระถางนี้คือบอนสีฮกหลงค่ะ ก็จะแตกหน่อเร็วเช่นเดียวกันค่ะ นี่คือบอนสีนางไหมที่เราใช้หัวปลูกค่ะ หัวนี้ขนาดใหญ่เลยค่ะ เราปลูกแบบค่อนข้างจะตื้นค่ะ เวลาที่หน่อเขาแทงขึ้นมา เขาจะแตกเป็นต้นทันทีเลยค่ะ เราจะเห็นต้นเขาเร็วมากเลยค่ะ เขาจะแตกหน่อออกมาให้เราเรื่อยๆเลยค่ะ การที่บอนสีนั้นแตกหน่อช้า ก็อาจจะเพราะเขาไม่สามารถแทงทะลุดินที่ค่อนข้างจะแข็งขึ้นมาได้ค่ะ ทำให้เขาแตกหน่อค่อนข้างช้าค่ะ บอนสีบางต้น เราปลูกไปตั้งนานเขายังไม่มีการแตกหน่อเลยค่ะ ต้นนี้คือบอนสีนางไหมของเราค่ะ เขาแตกหน่อเร็วและกัดสีสวยเร็วด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาชมวิธีการทำอย่างไรให้บอนสีของเราแตกหน่อเร็วค่ะ เดี๋ยวเรามาชมต้นต้นนี้ค่ะ ต้นนี้คือบอนสีปีกกินรีค่ะ เขาจะแตกหน่อช้ามากเลยค่ะ วิธีทำเราจะทำแบบง่ายๆเลยค่ะ เราก็จะเอามือหรือไม้ก็ได้ค่ะ จะคุ้ยดินบางส่วนออกค่ะ เพื่อให้เห็นหัวเขาค่ะ เวลาที่เราให้พวกปุ๋ยห้อยพวกฮอร์โมนเขาก็จะได้กินเร็วมากเลยค่ะ เวลาที่เขาแทงหน่อขึ้นมา เขาก็จะกลายเป็นต้นเลยค่ะ บางทีดินแน่นเกินทับถมมากๆ เขาก็จะไม่สามารถทะลุดินขึ้นมาได้ค่ะ เราก็ทำด้วยวิธีนี้ค่ะ ทำให้บอนสีของเราแตกหน่อเร็วค่ะ บางต้นเราก็อาจจะปลูกลึกเกินไปค่ะ การปลูกตื้นๆก็ทำให้เขาแทงหน่อเร็วและ แตกเป็นใบอย่างสวยงามเลยค่ะ เป็นวิธีที่ทำง่ายมากเลยค่ะ เพื่อนๆที่ปลูกบอนสีแล้วยังไม่แทงหน่อ ก็ลองวิธีนี้ไปใช้ได้ค่ะ เป็นวิธีที่ใช้ได้ผลเป็นอย่างดีเลยค่ะ เราก็จะมีหน่อเร็วและใบสวยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ